แหมทำไมทีมเราเก่งอย่างนี้เนี่ย ผู้เล่นยังไม่พร้อม มาแล้วครับ มาแล้วครับ
อือฮึ
ทำไมเราไม่เปลี่ยนแผนที่กันบ้างเนี่ย แผนที่นี้จำได้จะหมดแล้วเนี่ย
ก็เราไอ้นี่ก่อน เรายังไม่ได้โหลด แผนที่มันโหลดนานแผนที่อื่นนะครับ
จะลงตรงไหน
ไป
เดี๋ยวหนูปักหนูปักหนูปัก
สกูลอยู่ไหนฮะ
กูเหมือนเดิมกูเหมือนเดิม
ไปสกูลเหมือนเดิมก็ได้คุณพ่อ
สกูเหมือนเดิมสกูสกูสกูเหมือนเดิม
โดดเลยปะ
โดดเลยไหม
โดดแล้วแหละ
เดี๋ยวไปตรงสกูลเลยครับ
หนูไม่ได้อัดหน้าจอทำไม
ทำไมต้องเป็นสกรูด้วย
สกูลของเยอะดิ
โจทย์ก็เยอะนะ
อะไรนะครับ
โจทย์ก็เยอะ
ใช่ใช่ อ้าวไอ้พี่หลุดเหรอ
พี่ไปไหนอะ
พี่วิญญาณออกจากร่างอีกแล้ว
<laughs>
ไปติดตามมันนะ
ฉัน อ๋อเอาวิตกแมปโอ้โหโอ้โหไป เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้ไปหลายโลกมากเมื่อกี้พอกลับเข้าเกมมาอีกทีก็คือแบบ ดำลงไปดำน้ำบ้างไปหิมะบ้างไป <laughs> แล้วก็วาร์ปกลับมาที่เดิม
ไปหิมะด้วยเหรอ
ใช่ ดำใต้ดินไปน้ำแล้วก็พอขึ้นมาบนเอ้ยพอกลับมาเป็นอยู่เหมือนเดิมก็มีฟองอากาศอยู่เต็มตัวไปหมด
มา ลูกสองลูกสอง เฮ้ย คน มีคนแล้วมีโจรแล้ว มาได้ ใครเนี่ย ใคร คนโรงงาน
รีบไปสู้ทำไม
เยอะมากเลยข้างล่าง นะ ไงไง ไง
ไงล่ะ อยากลงสกรูดีนัก
I need a weapon.
ใช่แหละ
<laughs> ฟาร์มดีกว่า ไม่มีปืนเจ๋งๆเลยอ่ะมีแต่ปืนมือ โอ้โหยิงกัน เดือด
ช่วงนี้ยิง
ดูเดือดเลือดพล่าน ไอ้
อะไร
<laughs> งง หลงอยู่ในดงตึก เมาตึกนะเนี่ย
เฮ้ยใคร
วิ่ง
ได้ปืนกลสักที
กระสุนหมดก็ดรอปปืนทิ้งไปเลยสิคะ
ใคร ปล่อยให้พี่ชายจัดการเอง เฮ้ยอย่าปล่อยให้พี่ชายจัดการ เย่พี่ชายจัดการเอง
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้พี่เฟลอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โกรธพี่เฟลแล้ว พรุ่งนี้ไปดูหนัง
พรุ่งนี้วิ่งไปด้วยเหรอ
พี่เฟลเขาจะมาบังคับให้หนูไปอีกเลย ปะเน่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 
ไปด้วยก็ดีจะไม่มีคนเล่นด้วย
ฮูเน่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  โอ้เยโอ้เย
ยังไม่เจอชุดปฐมพยาบาลเลย
โอ้เย ชุดปฐมพยาบาล
นี่มีกระทะบังตูดแล้ว
หนูก็ไม่มีเหมือนกัน
แต่เธอมี
กระทะเอาไปตีก็ได้นะ
บังตูดดีกว่า ไปที่อื่นบ้างเหรอนะไปตรงนู้น
สกรูนี่แหละสกรู สกรูมันดีที่สุด สกรู เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้ยมือลั่น
เก็บปืนไปเถอะพี่เฟล เก็บปืนไป
แมวอะเราต้องตึงตัวอยู่ตลอดเวลา
ลั่นอย่างนี้เดี๋ยว damage นำ แยกออกห่างจากเพื่อน ไปแล้วนะจ๊ะ
นี่มันจะเลือกปืนที่ดีที่สุดให้เราเองใช่ปะ
ใช่มั้ง เลือกปืนที่เราไม่ดีไม่มี
หรือว่าเราวิ่งชนอะไรมั่วๆมันก็หยิบมามั่วๆให้เรา
ใช่ หยิบมามั่วๆแต่ถ้าเรามีปืนอยู่แล้วแล้ว มันจะให้เราเลือกเองว่าเราจะสลับไหม
หยิบอะไรที่มันดีสำหรับเรามาให้ มันหยิบอะไรที่ดีสำหรับเรามาให้
ใช่ไหม
แต่ถ้าไร้สาระมันก็ไม่ได้หยิบให้แต่ถ้าสมมติมีปืนที่คุณพ่อชอบแล้วพ่อเดินผ่านมันเนี่ยมันไม่ได้เก็บให้นะถ้าคุณพ่อมีปืนอยู่แล้วอ่ะ
รู้แต่ว่าเห็นมันเปลี่ยนปืนให้เองเนี่ยคือมันเปลี่ยนปืนให้ดีกว่าให้ใช่ปะ
ใช่
ใช่ มา
ใช่ ไว้มือลั่น
เก็บปืนเถอะพี่เฟล ไม่ไหวแล้ว มือลั่นมือลั่นอยู่ด้วย เอ้ยมีคนมีคนมีคนมีสองคนนะมีสองคนนะ
ใครมา
ใหญ่มาแน่ ใหญ่ อยู่คุณแม่
นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ โอเคไม่ได้เรียบร้อยแล้ว
ทำไมเราไม่วิ่งเกาะกลุ่มเลยวิ่งกระจัดกระจายกันทำไมเนี่ย
กระจัดกระจายดีกว่านะหนูว่า
วันนี้เพิ่มใครมา
ถ้า
ทายาเมื่อวานก็ทายา
โดนลุมยิงก็
ฮะ
เฮ้ยว่าไงเพื่อน
ยังไง
อาจจะว่าอะไรครับคุณพ่อ
อาจู
อัดเสียงอยู่เปล่า
อาจูอาจู
ไม่เจ็บแล้ว
ไอเฟลจะไปไล่ต่อยกันทำไม <laughs> ทีมเดียวกันนะ
ก็ได้ไล่ใจเขา
เฮ้ยมาแล้ว
หนูเอง
เฮ้ย อย่างนี้ก็ท้าบังตูดได้ดีมาก
เนี่ย
เดี๋ยวเก็บของให้เองนะเพื่อน ใครกันเนี่ย เจอละเจอละ
คนไปไหนกันหมด
กระสุนหมด
คนก็มาเรื่อยๆอยู่นะ
วิ่งออกห่างจากเพื่อนจะดีที่สุด จะได้ไม่โดนลัดคิว
โดนอะไรนะ
ลัดคิว
คืออะไรลัดคิว
ก็แบบเรายิงจนคนใกล้ตายแล้วอยู่ๆสมมตินะยิง
รัดคิว
หนูยิงจนศัตรูใกล้ตายแล้วแล้วอยู่ๆคุณพ่อมายิงนัดหนึ่งศัตรูตายแล้วมันจะได้คิวที่คุณพ่อ
อันนี้ทีมเดียวเรา <laughs> นี่มันทีมเดียวกันนี่หว่า
แล้วก็ไป
เข้าใจยัง
อะไรนะยา
เข้าใจละ
ฮะ
สนายานะคุณพ่อ
เข้าใจละ หืม
เฟียวไปยัสนายานะคุณพ่อ
อะไรคือนันดายา
เจอละ อ๋อยัสนายาอยู่อีกเลโซน
อย่าแซวผมหน้านะหนู นะนะอย่าแซว
วันนี้เราอยู่กลางวงกลมอยู่แล้วนี่ว่า
อ๋อ ไม่มีผมหน้ามาแล้วค่ะ ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะ
ก็เราอยู่
วงมันยังใหญ่อยู่
ที่เดิม
เราปล่อยให้เขายิงกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยยิง
อืม
เดี๋ยว damage น้อย คิวน้อยกว่านั้น
แล้วก็ยิงพื้นรัวๆสิ
คิวน้อย
คิวน้อยก็ไม่เป็นไร
เป็น
จะมอไซค์แล้วขับมอไซค์ดีกว่า ชุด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  เฮ้ยแล้วถอนท้ายฉันทำไมเธอ
ใคร
ฮะ
ใคร
ไอหมายเลขสี่เนี่ย
หมายเลขสี่
เฮ้ยแต่พ่อมัน เก็บของอยู่ที่เดิม โอ้ยมือลั่นอีกแล้ว
พอวิ่งมาหาไอวี่แล้ว
อย่าวิ่งตามหนูมานะ
ทำไมอ่ะ
หนูกำลังจะไปเก็บ airdrop โอ้โหไปอยู่กลางน้ำเลยด้วย
อยากไปเที่ยวดีกว่า
รอให้เฟลด้วยสิ
เที่ยวอยู่ใจกลางอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรใจกลางคนน้อย
เดี๋ยวพ่อวิ่งมาหาเที่ยวดีกว่า นี่มาเก็บของลงนางนี้ดีกว่าเปลี่ยนใจละ
ก็
ไม่มีใครจะเก็บ airdrop ใช่ไหมไปเก็บนะ
หวายหมายเลข4บาดเจ็บหนักเพราะตกจากที่สูง
<laughs> ตกรถกันขับรถไปคนเดียวเมื่อกี้
ไม่ต้องไปชุบ รอเล่น
โอ้ยอย่าไม่ได้ไม่ด
รอเล่นรอเล่นี
มีมอไซค์มาอยู่อะไรตรงนี้ พี่ก็ยังไม่ต้องไปนะ
อ้าวมาแล้ว
รอก่อนอย่าเพิ่งคิดว่า
อยู่เลสโซนอยู่เลยนะ ไปชุบเพื่อนเหรอเสียพี่ฮะ
ก็ไม่ชุบอยู่ค่ะ
เหรอ
เพื่อนคานมาหาวี่ที่กลางริมน้ำ
เดี๋ยวเพื่อนกำลังจะตายแล้วนะพี่
ไม่มียาเพื่อน เดี๋ยว ทิ้งอุปกรณ์
อยู่เลสโซน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครมา
อุ้ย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 
กำลังยิงวิว่า
ไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนปั๊มยาให้เรียบร้อย เอายาให้เพื่อนแล้วไปหาเดีย ไปยา
เฮ้ย
ว้ายไปยิงเขาตัวเองตายเอง
เรียพอดี
<laughs>
โอ้โห
โอ้ระเบิดต่อหน้าต่อตา
ไม่มีอะไรให้เก็บด้วยตายฟรีอีกต่างหาก แม่นางคนนี้
หมดแล้วใช่ไหม มิสเตอร์วัฟเฟิล ตายโดยวี
อ่ะเดี๋ยวส่วนไปแล้ว ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
มีอยู่กับเพื่อน
เอเฟล อยู่ที่ ยาส ยาสนายาโกยานาอะไรสักอย่างเนี่ย อยากกลับมา
ทำไม พวกนี้มายิงพ่อแล้วเขาตายกันเองอะ
ว่าเขาเป็นบอทเนาะ
นั่นน่ะสิทำไมอ่อนจังเลย
โถ่ย
สีน้ำเงินนี่เฟี้ยปักหมุดไว้เหรอ
ครับ ใคร
เพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงคน รู้สึกโอเคกับเพื่อนคนนี้ เดี๋ยวเชิญเข้าทีมด้วย
อย่าเลย
เออเพื่อนคนนี้โอเคนะ
เฮ้ยแต่เขาดีนะเขามาซ้อนท้ายเรานะเขาไม่ทิ้งเรา
ใช่เขาไม่ทิ้งเราเขาดีนะ
ทุ่มแล้วนะ สี่ทุ่มแล้ว
สักครู่สักครู่จบเกมนี้กัน
เกมนะครับ
4 ทุ่มแล้ว
จบเมื่อไหร่อ่ะ
อีกแป๊บหนึ่งเหลืออีก41ชีวิต
ถ้ารวมเรานะได้
ไม่นานไม่นาน
อยากจบเลยไหมล่ะ
<laughs>
เฮ้ยใครมา อ๋อ
<coughs> วี่
นะครับ
คะ
เดี๋ยวแนวที่นอน5 ฟุตมาเหอะ
อุ้ย มุนาตามแล้วคุณวิลืมโอนคอม
<laughs> มันน่าตาม
<laughs>
ว่าวันนี้วันอังคาร วี่
คำเตือนโซนสีแดงได้เริ่มแล้วแล้วไปเริ่มตรง นอกวงใครจะไปอยู่ตรงนู้นล่ะ
เออนั่นเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เช้าเช้านอนตกไปอยู่ตรงโน้นอ่ะเอา5 ฟุตมากองเลย
พ่อกำลังวิ่งไปที่หมุดสีน้ำเงินอยู่นะ
โอ้โห เฟลกำลังวิ่งไปตรงข้าม
ไปเจอกันที่หมู่สีส้ม
หมุดสีน้ำเงินนี่อยู่ใจกลางวงอะ
ไม่เจอคน หมู่สี
เหลือ 34ชีวิตแล้ว
ใคร
34ก็คือจริงๆแค่30ก็ทีมเราก็4คนละ
ปล่อยให้พี่เฝ้าบ้างให้พี่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวนะ
เฝ้าบ้าง
ตายแล้วเหรอ
ให้พี่เฝ้าให้พี่เฝ้าก่อน ปล่อยไปก่อนนะ
เขาเป็นบอทเหรอ
อาจจะใช่
เขายิงไม่อยู่ไม่ต้องป้องกันตัว
ขับรถวนๆไป
เฮ้ยเฮ้ย
โยศ ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครไปยิงฉัน เฮ้ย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 ไม่เห็นตัว
กำลังมุ่งหน้าไปช่วย
เจอแล้วเจอแล้ว
รออยู่
คำเตือนโซนสีแดงได้เริ่มขึ้นแล้ว
นี่ นั่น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 
ไหนไหนไหน
อย่า
พวกนี้มายิงเราเราก็ตายเอง
มันเป็นบอทเปล่า
หาไม่เจอ
เหลืออีก24คน
ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนที่นอนด้วยแล้วกันก่อนที่ไปทำอย่างอื่น
ไม่ใช่24 21คน
หืม
เหลืออีก21คนตอนนี้เหลืออีก20คนเท่านั้นนะจ๊ะ
ทำไมหมุนสีน้ำเงินมันวิ่งไปวิ่งมา
โอ๊ยโอ๊ยพี่เฟลออกไปอันนี้รถของพี่กับเพื่อน รถออกไป
แอดเพื่อนแล้วเหรอ
ขึ้นมาสิ ขึ้นมามานี่มา
อ๋อว่าทำไมหมุนสีน้ำเงินมันวิ่งได้เราอยู่ที่หมุนสีน้ำเงินแล้วนี่เอง <laughs> ปักหลักซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้นี่แหละ
เดี๋ยว
เข้าบ้านดีกว่าน่าจะมีของอยู่ เฮ้ยใครมาชนฉัน
ก็เปลี่ยนหมวกสีน้ำเงินแล้วนะ
ของคือแบบโล่งโจ้ง ของคือไม่มีอะไรเลยคุณพ่อ
หืม มาต่อยเราเองทำไม
คุณพ่ออย่ายิงไม้
อย่า
ใครยิง
คุณพ่อไง
พ่อไม่ได้ยิง
คุณพ่อปืนลั่นหรือเปล่า
เปล่า
แสดงว่ามีคน
อืม
ไม่น่าใช่นะยิงทะลุ นั่นไม่ได้ เน็ตหนูเริ่มไม่ค่อยดีละ เน็ตหนูเดินไปเดินมาละ บักละบักละไม่ได้ละ เพื่อนเพื่อนขับรถดีๆนะเพื่อน
ซุ่มอยู่ ซุ่มอยู่ตอนนี้แหละ
Let's go.
ไอวีกด let's go อ่ะ
ใช่
ลุยพร้อมกัน เมื่อก่อนก็จะมีเกมอะไรนะ Counter Strike อ่ะ เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
ฮะ อะไรนะ
<laughs> จะมีเราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
อ๋อไอของบ้านแฟรงค์เนี่ยที่เราเล่นกันอะ จำได้ไหม Counter Strike
Stay alert.
ระวังรอบๆด้วย เรียกเลย
เหลือ15แล้ว
แป๊บเลย
มันไปตายอยู่ตรงไหนเนี่ย
Excellent work. Let's go.
พี่บอกว่าลุยพร้อมกัน
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยให้เข้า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 
ไอเฟลอะไรหรอมันยิงพ่ออยู่
ให้เข้าหลบก่อนหลบก่อน ว่า
เรียบร้อย
เมื่อไหร่ฉันจะเจอคนสักบ้าง
อยากเจอคนก็ไปอยู่ในแถวแถวแถวบ้านในคนมันจะวิ่งหาบ้านใช่ไหมล่ะ มีมาเก็บของ
เฮ้ย ข้างหน้า
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย คนไม่มาเลย
ขยับเข้ามาแล้ว
บอกไปกระชับวงเร็วๆสิ
I got supplies. Bring up voice chat.
เขาบอกว่าแชทเสียงกันหน่อยไหม
คุณพ่อ
เอ้ยคุณพ่อเป็นคนพูดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Bring up voice chat.
เดี๋ยวมันอยู่ไหนล่ะ รอจุดแล้ว
พิมพ์แชทดีกว่า เธอเป็น คนไทย หรือเปล่า
อืมอืม เอ๊ะ
เธอเป็นคนไทยหรือเปล่า
ไหนอะ
เราอยู่นอกวงแล้วพ่ออยู่นอกวงแล้ว
อ้าวจริงเหรอ่ะ
Marked a location.
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ววงอย่างนี้ฉัน วงนี้ฉันไปไหน
อ๋อวิก็มากลางวงจนจะออกนอกวงละ
<laughs>
เดี๋ยวนะเรากำลังจะไปที่ไหน
นั่น ยอมออกนอกวงพวกแกเลยนะ ไม่ใช่ตอนนี้ ฮ่าฮ่า ได้เฮ้ยอย่าแย่งเลย
เราต้องอยู่ ขอบวงอยู่
แฮก
เราเป็นเบอร์สองเบอร์สองอยู่ไหน เบอร์สี่โอเคเบอร์สี่กับเบอร์หกไปกัน
ว้ายวงหนีฉันอีกแล้ว รอบนี้นี่ฉายเดี่ยวเลยเนี่ย
ตายวงคนเดียว
อ้าวอยู่ไกลวงมากเลยนะ เดี๋ยวขับรถกัน
เหลือแค่3คนเท่านั้น
ไอเฟลเป็นคนฆ่า
เหลือแค่3คนเท่านั้น
เจอแล้ว
ไหนอะ
เพชรเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่2คนเท่านั้น ไม่มีทางแพ้ครับ
<laughs>
ไม่มีทาง ไหน
ยิงพื้นจะได้ damage
อะไรคือ damage
นั่นแหละนั่นแหละ
คุณพ่อรัด
โอ้ยโอ้ย
ฮ่าฮ่า
โอ้
อันนี้ตายหรือชนะเนี่ย
นะ
นะ
<laughs>
แต่ว่าเสียดายอะหนู
นี่รูปปั้นไอเฟลเป็นไง
ไม่ได้พูดเลย
อย่าดิ
MVP
เหรอ
ไอเฟล
<laughs>
<laughs> ไอเฟลได้ MVP แล้วอะทำไมเก่งงี้เนี่ย
เขา damage เยอะสุด
damage คืออะไรยิงเยอะอะ
ใช่เขายิงเขาปืนลั่นบ่อย
ปืนลั่นไป MVP ด้วยความปืนลั่น เอาเอวี่ไป add เขายัง
ฮะ
add เพื่อนยัง
เพื่อนโตแล้วนี่
แต่เพื่อนไอวี่ไม่ได้ฆ่าใครเลยอะ
เพราะว่าเพื่อนหนูให้เราแบก
แม่บอกให้พอแล้ว
ก็พอแล้วไง
พอแล้วแต่ว่ามาคุยกับเพื่อนนิดนึง ชวนเพื่อนมาคุยกันนิดนึง